คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาแวะซื้อแคนตาลูปนะฮะแคนตาลูปนะครับสองข้างทางถ้าเกิดว่าคุณผู้ชม
มาเพ่น้องน้องไหม
อ่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเดินทางไป ไปเชียงรายเนี่ยนะฮะเส้นทางระหว่างเชียงรายกับพะเยาเนี่ยสองข้างทางเนี่ยฮะก่อนจะถึงอำเภอพานเนี่ยก็จะมีร้านแคนตาลูปนะครับแล้วก็เมลอนนะฮะอย่างนี้นี่กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบ
อันนี้กิโลกรัมละร้อยยี่สิบนะฮะ ถ้าเป็นเหลืองแบบแบบนี้นะครับ
ก็ อ๋อกิโลไม่ใช่มันเป็นสามโลร้อย
อ๋อสามโลร้อยนะฮะ
โลประมาณสี่สิบเนาะคิดไปเยอะ
ประมาณนะฮะถ้าซื้อสามลูกก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็น
เมลอน
อันนี้เป็นเมลอนนะฮะนี่นี่นะครับก็ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆที่จะไปพะเยาหรือว่าจะไปเชียงรายเนี่ยก่อนถึงอำเภอพานเส้นทางนี้เนี่ยก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับรสชาติอร่อยของท้องถิ่นราคาถูกครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ